นี่ครับ แผนนะฮะ แผนก็คือว่านะครับ อันนี้พฤติกรรมที่ไม่ดี อันนี้พฤติกรรมไม่ดีก็จะส่งผลให้คนคนนั้นจะทำอันนี้คือคน นี่คือคนคิด นี่เป็นช่วงหนึ่ง AQ จะมีช้ามีเร็วแน่นอน ไม่รู้ว่าแต่ เราพูดถึงว่าเรื่องที่เรา ดำเนินอยู่ที่เรามองอยู่เนี่ย มันมีคำตอบของมันอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่ กลายเป็นทำคำตอบจากธรรมชาติสิ่งวัฒนธรรม รูปธรรม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้กับคน ไทย เขาได้ต่อมไร้ท่อไม่ดี ใช่ไหมจะมีพฤติกรรมพวกนี้แผนคือว่า ใช่ไหมตอนเราทำอยู่เรา จะรู้ว่ามีผลอะไรคนพวกนี้จะมีผลอะไรต่อการกระทำ อย่างเขาหลอกคุยทำเราก็จะ ต้องไง หลอกคุยทำแน่นอนคนอื่นได้ยินแน่นอนแต่ที่ทำอยู่คงไม่ได้ยินแผนของเราก็คือ เขาจะมีช้ามีเร็วใช่ไหม ถ้าเขาคุยทำก่อนคุยทำตอนช่วงท้าย เสียงอาจจะเลยมา เราต้องอาจจะต้องทำใจหน่อยนึงเพราะว่าเสียงอาจจะแว่วเกินมา เราก็จะเสียสมาธิอ่ะเข้าใจไหม เฮ้ย